ครับสวัสดีครับผมสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้ 12:53 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับนี่ก็พระคุณเจ้าท่านมารอ หลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ ตอนนี้หลวงตาท่านก็กำลัง ธุดงค์นะครับนี่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พี่น้องเรานะครับ
มาแล้วเลยมาแล้วเลยนี่ มีคลื่นแล้วใช่ไหมนี่
ไปซักผ้า
กี่กิโล
ไปซักผ้ากำลังมากครับหลวงตาผมไปซักผ้ากำลังมากครับ ครับผม บ่ฮู้อะไรจะกิโลผมกำลังมานี่ครับ หลวงตาถามว่าเหลือกี่กิโล ไปซักผ้ากำลังมาครับ
อยู่ไม่เลี้ยง ขึ้นไป ที่ภาษาแล้ว กำลังบวช กำลังบวช ครับ จะไปร่วมพิธีที่ดอยกองมูครับ บวชให้องค์พา บวชให้องค์พา
พระใหม่ครับ 10 กว่าวันครับ วัน 10 วันครับเพิ่งบวชได้10 วันบวชให้องค์พาครับ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง กลับหลวงพ่อว่าไม่ให้กลับ
กลับหลวงพ่อได้ไหม
กลับมา
ครับ อ๋อเอาอีก อีกสองอีกสองอีกสอง
พูดไปต้นทางว่าถ้าเจอหลวงพ่อจะแวะกันกับคนขับรถเนี่ยจะแวะกับหลวงพ่อสักทีพอดีเจอพอดีนึกว่าหลวงพ่อจะพักก่อน
<laughs> สาธุครับผม ครับ
เขตควบคุม ทางหลวง
ขุนยวมกับแม่ฮ่องสอนครับ เขตควบคุมขุนยวมกับแม่ฮ่องสอน
มองหน้าหลวงตายกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นมองหน้าเลย
คุณหมอรับเนี่ยคุณ หมอรับแล้ว ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ผมเพิ่งไป ซักผ้ามานะครับญาติธรรมนะครับเนาะก็ตามหลวงตามาด้านหลัง หลวงตาถามว่าเหลืออีกกี่กิโลนะครับผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเหลือกี่กิโล
ที่แม่จ๋าใช่ไหมครับ
พักที่แม่จ๋า
ผมได้ยินแจ้งมาแบบนั้นเหรอพี่
แม่จ๋าใช่ไหม
ได้ยินมาแบบนั้นจะใช่หรือไม่ใช่ยังไม่รู้
ชัดเจนว่าพักที่ไหน
แม่จ๋าหรือห้วยโป่ง
มี บางคนก็บอกว่าท่านจะพักที่แม่จ๋า ห้วยโป่งเอาที่แม่จ๋าไหม
แม่จ๋าก่อนใช่ไหม
ครับแม่จ๋าถึงก่อนครับ
แม่จ๋าถึงก่อนแต่เข้าไปข้างในหน่อยนึงครับ
เข้าไปข้างในหน่อยนะครับ
ครับแต่สองที่ครับ
ที่ไหนก็ที่นั่นแหละครับเพราะว่าโยมเขาไปหาแล้ว
มีคนไปหาก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปหาที่ไหน
ไม่รู้เขาได้จุดไหนพี่
ให้ไปหาไป
มันจะเป็นโรงเรียนอะไรบ้านหนูโรงเรียนอะไรไม่รู้
มีสองที่ครับแต่มันไกลกันประมาณ4 กิโลครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปจากนี้ไปไม่ถึงกิโล
ครับครับ
ไปดูก่อนว่าเขาไปหากันแล้ว
ครับ
ประมาณจากนี้ไปถึงแม่จ๋าเนี่ยกี่กิโล
ตรงนี้ก็ประมาณ17ครับ
โอ้
ประมาณ
17เลยป่ะพี่
น่าจะประมาณ17แม่จ๋านะครับ
ครับ
มีก่อนไม่มี
ก่อนนั้นไม่มีแล้วครับ
แม่
ครับน่าจะแม่จ๋านะครับ
10 กิโลไม่ถึงแต่ว่าเขาแค่10 กิโล
ที่นี่มันไม่มี
แต่มันไม่มีนะหลวงตา
ไม่มีที่เขาไปหาแล้ว
ครับ
ครับผม เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ผู้ที่ไปหาจะได้ตรงไหนเนาะแต่พี่ๆท่านบอกว่าแม่จ๋าเดี๋ยวอีกประมาณ10 กว่ากิโลครับก็ ต้องรอดูก่อนนะครับท่านผู้ชม
มันไม่ผ่านต้องถอน มันผิดต่อ รวมทั้งหมดนะ
ถ้าแม่จ๋านี่มันประมาณ27 กิโลครับหลวงตา ทั้งหมดเลยนะครับ
27
27
แม่จ๋าเพิ่นว่า27 กิโลรวมทั้งหมด
ครับเพราะว่าที่ผมดูนี่มันจะมีแต่ป่าไปทั้งนั้นเลยครับ
27 กิโลตั้งแต่เช้านี้
ครับตั้งแต่เช้าครับหลวงตา
ตั้งแต่เช้ามาถ้าถึงนะ27 กิโล
27 กิโล
ไอ้ทับหางอยู่พรุ่งนี้มัน โรงเรียนอะไรบ้านอะไร
ไม่มันไม่ได้เจ็บแต่มันเสียว
พอเป็นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ครับก็27กิโลแล้วก็จากจุดนี้ไปเหลือประมาณ10กิโลนะครับ10กว่ากิโล นะครับไม่รู้ว่าหลวงตาท่านจะผู้ที่ไปหาที่พักจะได้จุดไหน
47
แม่ฮ่องสอนนี่เหลืออยู่ 47ปางมะพร้าวเหลืออยู่113กิโลครับ
47กิโล บ่ายสอง
ปางมะพร้าวแล้วก็ปลายครับ
47ครับผม
47ครับหลวงตา47 47นี่ถ้าหลวงตาถึง แม่จ๋าเนี่ยก็พรุ่งนี้ผมก็คิดว่า <laughs> เข้าเมืองแน่นอน
รู้เลยเนาะ
ครับเพราะว่ามันใกล้แล้ว
ถึงแม่จ๋าแล้วมันก็20กว่า
ครับ
ไหลเวียนเลือด
รู้เลย
<laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าผมดูหลักกิโลมัน66มันจะถึงแม่ฮ่องสอน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม นะครับ ซึ่งก็ ไลฟ์สดไม่ได้นะครับญาติธรรมเนาะไม่มีสัญญาณก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับในเส้นทางที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับ
สู้สู้ ตั้มสู้สู้แต่เมื่อกี้มี
ครับตามป่าตามเขาก็มีพี่น้องญาติธรรมนะครับที่ท่านมารอรับพรจากหลวงตานะครับเป็นช่วงๆเลยนะครับไม่ขาดสายเลยนะครับญาติธรรม ท่านทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
ไปยั่วมาครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ